สวัสดีพี่น้องที่รัก พี่น้อง ชายสามคน ทำงานก่อลอมฟางอยู่ในทุ่งหญ้า ทันใดชายคนที่หนึ่งก็เดินพรวดพราด ทิ้งวงทำงานกลับไปบ้านของตน ปล่อยชายอีกสองคนไว้ ซึ่งชายสองคนที่ถูกทิ้งไว้นั้น ชายคนที่สองเป็นคนที่ ถูกเลี้ยงมาเลี้ยงดูมาจากในเมือง แล้วได้ตัดสินใจมายึดอาชีพ ชาวนา ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมชายคนที่หนึ่งถึงได้เดินจากไปอย่าง ไม่มีปี่มีขลุ่ยอย่างนั้นพี่น้อง ชายคนที่สามที่ก็ถูกทิ้งไว้ด้วย กันกับชายคนที่สองจึงเอ่ยขึ้นกับชายคนที่สองว่า รู้ไหมว่าทำไม ชายคนที่หนึ่ง เขาถึงได้เดินจากไปโดยไม่พูดไม่จาอย่างนั้น นั่นก็เพราะสิ่งที่เธอพูดออกมาเมื่อตะกี้นี้ไง ชายคนที่สองจึงบอกว่า ฉันพูดอะไรหรือ อ๋อ ที่ฉันบอกว่า เราไม่น่าจะต้องมาเสียเวลา โกยฟางทำให้มันสูงเป็นลอมฟางอย่างนี้ เพราะกลัวว่าฝนจะตกอย่างนี้เลย ฝนมันไม่ตกลงมาหรอก นี่มันหน้าหนาวแล้ว แล้วยังไง นั่นฉันก็พูดไปอย่างนั้นเอง ไม่ได้คิดอะไรเลย ฉันก็ทำอยู่ด้วยนี่ไม่เห็นหรือ ก็ก่อกองฟางด้วยกันนี่แหละ แล้วฉันก็แค่บ่นกับตัวเองไปอย่างนั้นเอง มันก็เหมือนกับที่พวกเธอสองคนก็ชอบบ่นกับตัวเองกันไม่ใช่หรือ มันไม่ได้มีความหมายอะไรเลย ฉันไม่ได้ไปว่าอะไรใครทั้งนั้น ฉันพูดกับตัวเอง ฉันมันบ้า ฉันมันเพี้ยน ชอบพูดอะไรไม่ค่อยคิด จะมาถือสาอะไรฉัน แล้วฉันก็ไม่ได้ตั้งใจจะไปว่าอะไรเขาเลยนี่นะ ไม่ได้ว่าอะไรใครทั้งนั้น แล้วอีกอย่างที่ฉันพูดนั่น มันก็ตั้งครึ่งค่อนชั่วโมงไปแล้ว มาแล้ว ตั้งครึ่งค่อนชั่วโมงไปแล้วนะ ทำไมเพิ่งจะมาคิดอะไรได้ แล้วจะมาโกรธฉันนะตอนเนี้ย มันใช่เรื่องหรือเปล่า มันจะอะไรนักหนาเชียว บ้าหรือเปล่า ประสาทอ่ะ ชายคนที่สามก็ว่า ไอ้หนึ่งมันก็อย่างนั้นแหละ มันคิดช้ากว่ามันจะโกรธได้ มันก็นึกว่าเธอไปพูดว่ามันไง ไปหาว่ามันโง่ที่มาเสียเวลาทำอะไรไม่เข้าท่า ทั้งๆที่ใครๆเขาก็ทำกันอย่างนั้นน่ะ แล้วจะมาพูดว่ามันว่าทำไม่ถูกทำไม แล้วคนกันเองอ่ะ จะมาพูดว่ามันว่าทำไม่ถูกทำไม มันก็คิดของมันรอบคอบดีแล้ว ว่าจะต้องก่อล้อมฟาง จะได้เก็บฟางไว้ใช้ในวันข้างหน้า ชายคนที่สองจึงตอบชายคนที่สามไปว่า ถ้าไอ้หนึ่งมันจะมาถืออะไรกับฉัน ที่เป็นเพื่อนของมันอย่างนี้แล้วก็นะ มันก็ไม่เข้าท่าแล้วละ มันไม่จะไม่คิดเชียวหรือว่าฉันกับมันและเธอด้วย ถ้าเราไม่ได้เป็นเพื่อนกัน ไม่ได้รักกันจริงๆ ถึงขนาดจะมาล่มหัวจมท้ายทำนาทำไร่ด้วยกันอย่างนี้ ฉันจะมาทำงานอยู่กับมันและเธอทำไม เธอไหม นี่ฉันก็อยู่กับพวกเธอสองคนนี่ใช่ไหมเล่า แล้วมันจะมานั่งคิดเล็กคิดน้อยอะไรอยู่อีก สามนา เธอก็ด้วย เธอก็ต้องเชื่อใจกันสินะ เราต้องเชื่อใจกันสินะ เพราะคนเรานะ ถ้าเราได้พบอะไรในชีวิตตัวด้วยประสบการณ์ของตน จนมั่นใจในสิ่งนั้นมาแล้วนะ แล้วมันทำให้มือของตนรู้ดีว่าตัวเองกำลังทำอะไรอยู่ มันได้ไปลงมือทำในสิ่งที่ตัวเองค้นพบมาทั้งชีวิตนั้น ด้วยความมั่นอกมั่นใจของตัวแล้วนะ ถ้ามันเป็นอย่างนั้นแล้วนะ เราต้องไม่ปล่อยให้คนอื่นเขามาบอกว่า บอกเราว่าเราต้องทำอย่างนี้ถึงจะดี ต้องทำอย่างนั้นถึงจะดี เราต้องมั่นใจในตัวของเราเองให้มันได้ มั่นใจอย่างพอดีพอดี ถูกต้อง ไม่ใช่มั่นใจเพราะความจองหองอวดดีเหมือนอย่างแต่ก่อนด้วย มันไม่ใช่เราจะไม่ฟังคนอื่นเขานะ ไม่ใช่อย่างนั้น แต่เราน่ะ ได้ค้นหามาทั้งชีวิต เราได้ฟังคำแนะนำของคนอื่นเขามาพอสมควรแล้ว และเราได้ไปลองลงมือทดลองทำด้วยตัวของเราเองมาก่อนแล้ว แล้วเราถึงได้มีบทสรุปเป็นของตัวเองอย่างนี้ เพราะฉะนั้น เวลานี้จากที่เราได้ฟังใครต่อใครเข้ามาพอสมควร และเราก็ได้ไปลองค้นหาหนทางของตัวเราเองมาเป็นระยะเวลานานพอ ลองผิดลองถูก จนได้ผลสรุปเป็นของตัวเราเอง เราก็ควรจะมั่นใจในสิ่งที่เราตัดสินใจทำลงไปให้มันหนักแน่นสักหน่อย เราต้องอย่าปล่อยให้คำพูดหรือความเห็นของคนอื่นมาทำให้ตัวเราหวั่นไหวไปได้ง่ายๆอย่างนี้ มันอาจจะยังไม่ดีมากนะ แต่เราก็ต้องรู้จักมั่นใจในการค้นพบที่มาจากวิธีการพอดีพอดีอย่างนี้ของเราพอสมควร ไม่ใช่ จะไปมัวโกรธคนอื่นหาว่าเขามาดูถูกเราอย่างนั้นอย่างนี้ คนมีอะไรดีพอสมควรอย่างนี้แล้ว มันน่าจะเป็นคนใจใหญ่ใจกว้างกว่านี้หน่อยว่าไหม แล้วตรงกันข้าม หรือกลับกันซะอีกด้วย เราอ่ะจะต้องเข้าอกเข้าใจคนอื่นที่เขาอาจจะไม่เคยผ่านประสบการณ์มาอย่างเรา เขาจึงพูดออกมาอย่างคนไม่เข้าใจอะไรดี เรามีแต่จะต้องฟังเขาพูด และไปเข้าใจในความที่ยังไม่รู้อะไรละเอียดลึกซึ้งอย่างนั้นของเขา พยายามอยู่เป็นเพื่อนเขาเสียด้วยซ้ำมันถึงจะถูก ไม่ใช่จะมาโกรธกระฟัดกระเฟียดหาว่าคนอื่นไม่เข้าใจตัวอย่างนั้น อย่างนี้ ใช่ คนพูดอย่างตัวฉันนี่นะ บางทีก็พูดพึมพำกับตัวเองโดยไม่ได้คิดอะไรไปบ้าง มันก็เป็นเรื่องธรรมดานะ ฉันไม่ได้จะเข้าข้างตัวเองหรอก แต่มันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ ฉันอาจจะเผลอพูดอะไรไม่ดีไปบ้าง แต่คนเราต้องดูที่ภาพรวมกว้างๆสิ ไม่ใช่จะมาเป็นคนทัชชี่ขี้หงุดหงิดเจ้าอารมณ์อย่างนี้นะ โตๆกันแล้ว แล้วอย่างนี้ถ้าต้องไปเจอคนร้อยพ่อพันแม่คนอื่นอีก ที่เขาไม่มีความคิด เขาพูดจาไม่รู้เรื่องมากกว่านี้ล่ะ ไม่ยิ่งไปกันใหญ่หรือ นั่นแหละ สามเอ้ย ฉันว่า ฉันว่านะ ทั้งเธอทั้งฉัน ทั้งเจ้าหนึ่งด้วย ฉันว่าเราจะต้องหนักแน่นกันให้มากๆ ถ้าคิดอยาก จะอยู่ในโลกนี้ ให้มันดีกันแล้วก็ พระวรสารนักบุญมัทธิวบทที่ สิบเอ็ด ข้อ สิบสอง เขียนเอาไว้ว่า พระอาณาจักรสวรรค์ต้องการความอดทนและความพยายาม ผู้ที่ใช้ความอดทนและความพยายามเท่านั้น จึงจะเข้าสู่อาณาจักรสวรรค์ได้ ฉันว่าเดี๋ยวเจ้าหนึ่งมันก็เดินมาหาเราเองแหละแล้วฉันจะขอโทษมันที่พูดออกไปเมื่อกี้นี้ แต่ฉันก็จะบอกมันด้วย ถ้ามันใจเย็นลงแล้ว ว่าต่อไปเราเพื่อนรักกัน เราต้องเชื่อใจกันให้มันมากกว่านี้ อย่ามาผิดใจกันกับเรื่องไม่เป็นเรื่องอีกเลย มันอาจจะมีอะไรในชีวิตของเราของพวกเรา ที่จะทำให้พวกเราเข้าใจผิดกันได้อีกเยอะ เพราะฉะนั้น ฉันว่าเราสามคนจะต้องเชื่อมั่นใจต่อกันเอาไว้ให้มากๆแล้วล่ะ เราจะต้องหนักแน่น ในความเชื่อมั่นในความรักที่เรามีต่อกันเอาไว้ให้มากๆให้มากๆกันเลย ถ้าใครจะผิดพลาดต่อใครไปบ้าง ก็ขอให้อีกฝ่ายหนึ่งและฝ่ายที่เหลืออยู่ อย่าได้อ่อนแอหวั่นไหวในความรักของเราไปเลยเป็นอันขาด ไม่มีอะไรสำคัญเท่ากับความอดทนหนักแน่น ในความรักที่เราพี่น้องเพื่อนมนุษย์ พึงมีต่อกันเช่นนี้อีกแล้ว แล้วเราจะได้ไปตั้งหน้าตั้งตาร่วมใจกันทำงานอื่นที่มันใหญ่กว่าสำคัญกว่าให้สำเร็จลุล่วงไปได้ เราอย่ามัวมาติดใจกับอะไรเล็กๆน้อยๆอย่างนี้กันอีกเลย ถ้าหากจะมีอะไรในระหว่างเราที่มันอาจจะดูไม่เข้าท่าไปบ้างในวันข้างหน้า ก็ขอให้เราทั้งสามย้อนกลับมาที่จุดเริ่มต้นของพวกเรา คือเราซื่อตรงจริงใจต่อกัน เรารักกัน เราเป็นพี่น้องกัน บทเทศสำหรับวันพฤหัสบดีเทศกาลเตรียมรับเสด็จพระคริสตเจ้า สัปดาห์ที่สอง ก็ขอพระอวยพรนะพี่น้องนะ